อย่างที่เมื่อกี้ดิฉันพูดไงคะว่าถ้าสมมุติว่าทรัมป์ไม่พูดเนี่ย คนไทยไม่รู้เลยนะคะ เสร็จแล้วพอมันมีประเด็นขึ้นมามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาก็มาบอกว่าเฮ้ยมันถูกต้องไม่ได้ไปแอบอะไรมันเป็นมติครม.แล้วดิฉันถามว่ามติครม.เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยดิฉันบอก มติครม.เนี่ยนะคะในนั้นมันมีกี่ตัว แล้วอยากถามเหมือนกันนะคะว่าพอมันเป็นมติครม.แล้วมันไม่ต้องเข้าสภาเหรอฮะ ไม่เข้าสภาก็ได้เหรอ แล้วมติครม.ไม่กี่คนเนี่ยนะคะเทียบกับ ตัวแทนของประชาชนคือสสในสภาเนี่ย อันไหนสำคัญกว่ากันคือวันนี้กำลังจะเหยียบหัวประชาชนด้วยใช่ไหม คือวันนี้กำลังจะทำให้ประชาชนเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่แบบว่ามึงไม่ต้องมาสนใจ ทั้งพรรคน้ำเงินทั้งพรรคส้มดิฉันบอกว่ามึงร่วมมือกันเหยียบย่ำประเทศนี้เหยียบย่ำคนไทยเหยียบย่ำประชาชนเลือกตั้งครั้งหน้าใครไปเลือกไอ้สองพรรคนี้แปลว่ามึงสมรู้ร่วมคิดและเห็นด้วยนะคะกับการขายชาติอย่างแท้จริง มันจะอยู่กันยังไงฮะดิฉันถามหน่อย กฎหมายไม่เป็นกฎหมายเอาตามโอกาสเอาตาม ความต้องการของกูแล้วประเทศนี้เป็นของมึงเหรอคะ ประเทศนี้พ่อแม่มึงมาสร้างเอาไว้ต้นตระกูลมึงมาสร้างไว้บรรพบุรุษมึงมาสร้างเอาไว้เหรอคะมึงถึงอยากจะยกอะไรให้ใครหรือมึงอยากจะไปเซ็นอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยโดยไม่ถามคนไทยทั้งประเทศเจ้าของประเทศเนี่ยไม่ถามกูก่อนล่ะ มติครม.ในครม.ก็คือพวกมึงทั้งนั้น นะมึงจะตกลงกันยังไงก็แล้วแต่เมื่อมันเป็นมติครม.แล้วคือจบเหรอเป็นกฎหมายข้อไหน ถูกมันผ่านมติครม.มาแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่ามติครม.คือการอนุญาตให้มึงเนี่ยเที่ยวไปเซ็น เอาทรัพยากรของประเทศนะไปจะใส่มือใครต่อใครแม้จะออกมาบอกว่า MOU มันไม่มีผลเอาไม่มีผลมึงจะเซ็นทำหาอะไร แล้วเหมือนกับบอกว่า MOU เซ็นไปก่อน จะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นั่นมึงต้องไปเซ็นกะปิน้ำปลาค่ะอีเปรต ถ้ามึงจะเซ็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับทรัพยากรของประเทศซึ่งเป็นผลประโยชน์ของคนไทยทั้งประเทศเป็นสมบัติของคนไทยทั้งประเทศเนี่ยนะคะมึงจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้ แล้วทรัมป์เนี่ยนะคะดิฉันบอกว่ามึงคิดเหรอคะว่ามึงไปเซ็นให้มันแล้วเนี่ยพอถึงเวลาแล้วมึงจะบอกว่าเฮ้ยทรัมป์กูไม่เอาแล้วกูจะยกเลิกแล้วทรัมป์มันยอมมึงเหรอคะทรัมป์มันเป็นเพื่อนเล่นมึงเหรอ ผลประโยชน์ของคนทั้งชาติเนี่ย มึงเอาสิทธิ์อะไรมึงใช้สิทธิ์อะไรที่มึงไปเอาอำนาจของตัวเองไปเซ็นเนี่ยมึงเข้ามามึงก็บอกจะอยู่4 เดือนแล้วมึงทำหาอะไรกันนักหนา ถ้ามึงเข้ามาเพื่อจะแก้รัฐธรรมนูญมึงก็แก้ไปดิมึงก็ไปทำ ถ้ามึงเข้ามาเพื่อจะทำนู่นนี่นั่นหรือจะยุบสภามึงก็ไปทำค่ะ โดยมารยาทและรัฐบาลที่เข้ามาลักษณะเฉพาะแบบนี้นะคะเขาไม่ไปทำอะไรเรื่องที่มันเกี่ยวพันกับอนาคตของประเทศ วันหนึ่งถ้ามึงไม่ได้อยู่เป็นรัฐบาลนะคะมึงก็ทิ้งมรดก มึงก็ทิ้งสิ่งที่ วันข้างหน้าลูกหลานต้องมาทะเลาะกัน วันข้างหน้าต้องมานั่งตีความต้องไปทำประชาพิจารณ์นู่นนี่นั่นเหมือนอย่างกับ MOU 4344 นั่นแหละค่ะ ที่ตอนที่เซ็นกันเอาไว้เนี่ยนะคะมึงเซ็นกันกี่คนเองสุดท้ายเนี่ยนะคะจะต้องมา เดือดร้อนคนทั้งประเทศ แล้ววันนี้จะยกเลิกหรือไม่ยกเลิก จะทำประชาพิจารณ์ถาม ประชาชนดิฉันบอกว่าแล้วประชาชนไปรู้เรื่องอะไรกับพวกมึงที่พวกมึงไปเซ็นกันเนี่ย นะคะ เวลาที่จะยกเลิก MOU นะคะสารแน จะทำประชาพิจารณ์ถามประชาชนแต่เวลาที่มึงเนี่ยนะคะไปเซ็นสัญญาไปเซ็น MOU กรณีแร่หายากเนี่ย มึงทำไมไม่ถามกูสักคำคะ ดิฉันบอกว่าประเทศนี้มันเป็นแบบนี้ นะ รัฐบาลหรือนายกนะคะที่ถูกเอาคลิปเสียงมาข่มขู่ ออกมาไล่กันทั้งประเทศค่ะ แม้กระทั่งสื่อเองเนี่ยนะคะก็ยังเอาด้วย แล้ววันนี้รัฐบาลนี้ทำอะไรเงียบหายกันไปตายหาที่ไหนกันหมด นะคะแล้วก็ออกมาแถบอกว่านี่เป็นโอกาสแรก โอกาสแรกอะไรคะ เป็นโอกาสของมึงเหรอคะ ต้องบอกว่าเป็นโอกาสของมึงไม่ได้เป็นโอกาสของคนไทย นะแล้วมาพูดบอกว่าเนี่ย มาแก้ตัวบอกว่า เราก็จะทำเองก็ไม่ได้เราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีเราไม่มึงก็พัฒนาสิคะ วันนี้ประเทศมึงเป็นอะไร นี่คือจุดที่ดิฉันบอกว่าคนเนี่ยนึกไม่ถึง ที่บอกว่าเราจะตกลงให้โอกาสกับบริษัทอเมริกามาลงทุนในเรื่องแรกกับเราเนี่ย แปลว่าในที่สุดเนี่ยนะคะเราอาจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เลือกข้อเสนอที่ดีที่สุดวันข้างหน้าถ้าเกิดว่าตลาดเนี้ยนะคะมันสามารถทำกำไรหรืออะไรได้ ถ้าเกิดว่ามีประเทศอื่นจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือประเทศไหนเนี่ยมาให้ราคาที่สูงกว่าก็หมายความว่าขายให้ประเทศนั้นไม่ได้ต้องขายให้ไอ้ทำอย่างเดียว แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะจากการสำรวจ สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะเป็นประเทศในลำดับที่7มั้งคะที่มีแร่อยู่นี้ในประเทศของตัวเอง แล้วคำถามคือแล้วทำไมมันถึงอยากจะไปได้จากประเทศอื่นแล้วมันมีคนพูดนะบอกว่าของเขาก็มีเขาจะอยากได้ของมึงทำไมถ้าไม่อยากได้มาเซ็น MOU กับกูทำไมคะ ใช่เขามีมากเหมือนกับน้ำมันนั่นแหละค่ะสหรัฐเนี่ยมีน้ำมันสำรองไว้เยอะมากนะคะ แต่เขาก็ยังอยากได้จากที่อื่นเพราะว่าความเห็นแก่ตัวไง ถ้าเกิดว่าใช้แต่ของตัวเองวันหนึ่งก็จะหมด เพราะฉะนั้นของตัวเองเนี่ยต้องเก็บเอาไว้สำรองเอาไว้ ประเทศแล้วก็ประชาชนของตัวเองจะได้ไม่เดือดร้อนก็ไปหาเอากันจากที่อื่นแร่นี่ก็เหมือนกันค่ะ จำได้ไหมคะไปเที่ยวทำสงครามนู่นนี่นั่นเพื่ออยากจะได้บ่อน้ำมันหรืออะไรอย่างเงี้ย ในตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ซึ่งเรื่องนี้ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจริงเท็จยังไงแต่กรณีแร่นี่ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้จีนญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้เนี่ยมาเสนอราคาให้เราล่ะ ให้สูงกว่าให้เทคโนโลยีที่แปรรูปดีกว่า รัฐบาลก็ไม่สามารถรับเสนอข้อเสนอนั้นได้ก็ทำให้คนไทยและประเทศไทยนะคะเสียผลประโยชน์ไหม กับไอ้นายก4 เดือนเนี่ยไอ้นายกซ่อมหล่นใส่เนี่ย แล้วเนี่ยเท่ากับทำไมคะมึงฉลาดเหรอฮะ นี่เป็นโอกาสอันดีของประเทศโอกาสพ่อมึงค่ะ ถ้ามันเป็นโอกาสที่ดี นะคะแล้วมึงไปมุบมิบทำกันทำไม ทำไมไม่ประกาศให้รู้กันไปทั่วเลยโหประเทศเรามีแร่อย่างนี้เราจะโอ้โหนะถ้าเรามีตรงนี้เราสำรวจได้เนี่ย เราจะร่ำรวยมหาศาลเราจะเป็นประเทศที่ไม่ต้องไป เป็นประเทศที่ยากจนอีกแล้วนู่นนี่นั่นมึงไปแอบเซ็นทำไม ถูกค่ะสหรัฐเป็นอย่างนี้จริงๆ นะคะสุดท้ายเลย ไอ้ประเทศที่มันพยายามที่จะเปิดการค้าเสรีเนี่ย มันไม่จริงค่ะมันเป็นการค้าเสรีสำหรับมันเท่านั้นแต่สำหรับประเทศอื่นๆจะมาเสรีกับมันไม่ได้มันก็จะใช้กำแพงภาษีอะไรนู่นนี่นั่นมาใครๆเขาก็รู้กันทั่ว แล้ววันนี้ดิฉันบอกว่าทั่วโลกเขาก็รู้ว่าทั้งจีนและอเมริกาเนี่ยนะฮะมันพยายามที่จะมามีอำนาจหรือจะเข้ามา มีอำนาจควบคุมภูมิภาคนี้ เพราะดิฉันพูดแล้วนะคะว่าทำไมเขาถึงอยากได้ วันนี้คุณไปดูดาวเทียมสินะคะดาวเทียมเนี่ยชี้มาตรงไหนอยากจะรู้อะไรตรงไหนมีแร่ตรงไหนมีอะไรต่ออะไร ดาวเทียมชี้เป้าให้หมดค่ะแล้วทำไมเขาจะไม่รู้ต้องรอมึงบอก นะคะแล้วดิฉันบอกว่า ทำไมเขาถึง ไม่ทำในเมื่อตัวเขาเองมีเพราะอเมริกามันเป็นประเทศที่ นะคะประธานาธิบดีหรือรัฐบาลมึงไม่สามารถทำอะไรตามอำเภอใจได้ค่ะมันมีองค์กรแล้วก็ประชาชนเขาฉลาด มันกลัวเรื่องของมลพิษ เพราะแร่อันนี้นะคะมีทั้งข้อดีข้อเสีย แล้ววันนี้นะคะยังมีบางส่วนบางจังหวัดอย่างเช่นที่ นครราชสีมาเนี่ยก็ยังคงมีประเด็นอันนี้อยู่ คือถ้าไม่ทำให้ดีๆหรือเทคโนโลยีไม่เพียงพอ นะคะ เวลาที่ทำตรงนี้นะคะมันก็จะเกิดเรื่องของการที่มันจะมีการ เสียเรื่องของ คือสิ่งแวดล้อมมันจะไม่ดีมันจะมีมลพิษมันไม่ใช่เรื่องพลังงานสะอาด มันคืออุตสาหกรรมที่ก่อมลพิษสูงมาก มีทั้งสารเคมีแล้วก็มีอันตรายจากกากแร่แต่ว่าที่ประเทศไทยเนี่ยนะคะ พวกเราจะต้องมาแบกรับเรื่องนี้ในภายหลังจากการที่นะคะไอ้นายก4 เดือนนายกส้มหล่นใส่เนี่ยมันไป เซ็นหาอะไรโดยที่ เรื่องปกติที่มันเป็นเรื่องแบบนี้นะคะที่ฉันบอกว่าจะต้องใช้คณะกรรมการจะต้องมีการศึกษาข้อมูลนู่นนี่นั่น จำได้ไหมคะตอนประเด็นของภาษีทรัมป์อ่ะ เราต้องระดมคนเราต้องทำคือต้องประชุมต้องอะไรก่อนที่จะไปคุยก่อนที่จะไปอะไรเนี่ย แต่ว่าเรื่องอย่างนี้มึงอยู่ดีๆมึงไปเซ็นได้ยังไงกูงงค่ะ นี่คือรัฐบาลที่ดิฉันอยากจะบอกว่ามึงเนี่ยกำลังขายชาติกันหน้าด้านๆเลยนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของ มลภาวะนะคะ ทั้งน้ำเสียดินปนเปื้อนมลพิษระยะยาวแล้วประเทศเราเป็นประเทศเกษตรอะเราทำเกษตรกรรมเรามีเกษตรกรเราปลูกพืช เราทำการเกษตรแต่ในขณะเดียวกันนะคะถ้าเกิดว่ามีเรื่องพวกนี้เข้ามา ทั้งน้ำทั้งดินที่ปนเปื้อนรวมทั้งสภาวะอะไรต่างๆซึ่งมันเกิดโดยธรรมชาติอีกเยอะแยะมากมายมึงจะรับผิดชอบกันไหวไหมคะ แล้วเราพูดถึง MOU เนี่ยนะคะ ก็ไปบอกว่าเรื่องนี้ก็คือเป็นการที่เราได้ประโยชน์นะโหอเมริกาเข้าใจดีเขาจะถ่ายทอดเทคโนโลยี แต่ไม่ได้พูดสักคำว่าแล้วถ้าเกิดมันมีมลพิษหรืออะไรเงี้ย นะคะ จะฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมจะดูแลคนในประเทศเนี่ยใครจะเป็นคนจ่าย ดิฉันก็บอกเลยค่ะว่าพวกกูนี่แหละค่าจ่ายเพราะว่าจะไปจากภาษีของเราแต่มันได้หน้าสรรเสริญเยินยอกัน